อ่ะก็สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับผม ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมและก็รับฟังนะครับ อ่ะวันนี้นะครับเป็นวันดีแล้วนะครับผมเนาะวันจันทร์นะครับเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับผมวันจันทร์ที่ 1 เดือน 9 นะครับกันยายนเนาะนะครับ2568 นะครับผมก็ วันนี้นะครับเรามาลุ้นนะครับผม รัฐบาลไทยรางวัลที่ 1 กันเนาะนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยครับวันนี้วันที่ 1 นะครับ ก็ ใครได้ตัวไหนเนาะนะครับใครได้ตัวไหนก็ คอมเมนต์มา ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเนาะแบ่งปันกันนะครับ นะ แต่สำหรับวันนี้นะครับผมมาแบ่งปันนะครับผมแนวทางนะครับ รัฐบาลไทยสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับผมเนาะ <coughs> 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะครับนะ อ่ะ นะครับก่อนอื่นก็ย้ำเตือนนะครับทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับตัวเลขที่ผมได้มานะครับได้มาจากสถิติและความน่าจะเป็นนะครับจากสูตรคำนวณ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีเข้ามีหลุดได้เสมอนะครับผมไม่มีใครรู้นะครับว่า ผลฉลากจะออกตัวไหนนะครับผมอ๋อ ฝนตกแรงนะครับช่วงนี้นะครับ อยู่บ้านฝนตกแรงต้องขออภัยด้วยหากมีเสียง รบกวนนะครับอ่ะ มาดูกันเลยนะครับผมนะ <coughs> รัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ ผมทำได้ แบบนี้นะครับผมนะใครชอบ ก็ค่อยพิจารณานะครับหากไม่ชอบก็ปัดนี้นะครับ รัฐบาลไทยครับแนวทางนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม งวดนี้นะครับผมทำได้เด่น3กับ2นะครับ เด่น2ตัว3กับ2นะครับวิ่งรูด3นะครับ เด่น2ตัว3กับ2วิ่งรูด3วิ่งรูด2นะครับ นะจับคู่นะครับชุด2ตัว3 1 3 2 5 1 1 6 2 5 2 6นะครับนี่คือชุด2ตัวบน2ตัวล่างนะครับผม นะ ไปแล้วกลับด้วยนะครับ ไปกลับด้วยนะครับผม แล้วก็ชุด3ตัวครับมีอยู่3ชุดนะครับชุดที่1 9 3 1นะครับคือชุดเน้นนะครับ9 3 1 7 2 5นะครับผม8 5 1นะครับนี่คือชุดเน้น3ชุดนี้ นะครับนะ รัฐบาลไทยนะครับ ใครชื่นชอบพิจารณานะครับส่วนใครอยากจะเข้าห้องไลน์นะครับผมนะ ทักมาได้เลยนะครับ 2003135 2 ID ไลน์นะครับ ไปรับชมแนวทางกันได้อยู่ในห้องไลน์นะครับ ทักมานะครับผม อ่ะ ก็ขอให้ปังๆนะครับผมชอบไหมนะครับใครชอบ3ก็ เอา3ไปจับกับ อีกตัวที่อยู่ในใจท่านก็ได้นะครับผมนะใครชอบ2ก็เอา2ไป จับกับ ตัวที่ท่านชอบนะครับผมนะ ก็เด่น2ตัว3กับ2ครับงวดนี้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับขอให้ปังๆนะครับเย็นนี้เรามาลุ้นกันนะครับผม ขอให้มาเด้อ3ตัวตรงๆนะครับสาธุ <laughs> นะครับอ่ะโอเคนะครับประมาณนี้ปังๆกันทุกคนร่ำรวยร่ำรวยครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ